โอ้ยหัวเสียบหัวเสียบหัวเสียบโอ้ย โอ้โหถูกถูกเป็นฝูงเป็นฝูงเป็นฝูงแล้วครับพี่น้องเป็นฝูงแล้วครับเป็นฝูงไอ้จอนนี่ถือเป็นฝูงแล้วครับ อู้ดูเดือดพี่น้องครับผม พี่น้องมาครับผมอู้ข้างหน้าครับพี่น้องข้างหน้าอู้เดือดพี่น้อง เดือดมากเลยครับเดือดมากเลยดูครับดูแหนี้ครับพี่น้องแด่แหนี้ครับ เซียนมนตรีเสียมนตรีดูไอ้จอนนี่ครับถือหลายหางครับพี่น้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นยังไงงัดกันเลยงัดกันเลยเป็นยังไงเซียนจอนนี่งัดกันเลย งัดไอ้งัดใจเย็นๆโอ้โหตัวใหญ่ด้วยครับ ปาดปาดศพพี่น้องเอ้ยพออยากพากพี่น้อง เอ้ยเอาเอาขึ้นสองมีสองหางมีสองหาง สองหางสองหางสองหาง อุ้ยเดือดพี่น้องเดือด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 เป็นเดือดครับผมอุ้ยอุ้ยหลุดหลุดหลุด เป็นยังไงโอ้ยตัวบักเบ้อเลย อู้ลากแล้ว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  ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่ บังหัวโผล่ขึ้นมาแล้วหัวโผล่ขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไง เอาขึ้นไปเอาลงไป เอา เอา เป็นยังไงครับผม
เดือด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 
สุดๆครับสุดๆความเดือดนะครับ เฮ้ละครับผมโอ้โหตกเรือพี่น้อง ไม่ได้ดูเลย ป้าตัวตัวสุดๆพี่น้อง โอ้ยครับ ดูงัดขึ้นมาแล้วป้าตัวบักไงอู้ตัวเบลเลอร์เลยพี่น้อง ใส่เศร้าสามสิบละพี่น้องเอ้ย มา อุ้ย สุดๆเลยครับ อุ้ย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  อุ้ยกองเชียร์ครับผม ยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีกยังไม่หมดยังไม่หมด ยังไม่หมดพี่น้องยังไม่หมด เป็นยังไงอุ้ยไปแล้วลากแล้วลากแล้ว มางัดขึ้นมา งัดขึ้นมานี่มีแถบดำด้วยครับผม โอ้โห สุดๆเลยตัวนี้ครับผมสุดๆเลยอุ้ยอุ้ย บอกได้คำเดียวว่าแต่อุ้ยอย่างอุ้ยพี่น้องขาดขาดเฮียเอ็นขาดขาดหัวเสียบ ตกเรือปะรุ่นพี่น้องค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆเอาขึ้นมา สุดๆครับผม เอา
อีกตัวอีกตัว
มีมี ยังมีอีกตัว มาไหมตัวที่สองลุ้นเป็นยังไง ไม่มีครับผมตัวเดียวครับผมสุดๆครับ งัดขึ้นมา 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 เสียงลงเลยพี่น้องผมผมมันนำครับผมเนี่ยเป็นแบบนี้มันเลยครับงัดขึ้นมางัดขึ้นมา สุดสุดครับสุดสุด มา ลากแล้วลากแล้วแล้ว งัดขึ้นมางัดขึ้นมางัดขึ้นมาตกเรือ ตกมาตก เป็นยังไงดีดคนดีดคน ตัวเบลเลอร์เลยครับดีดเลยครับเป็นยังไงครับผมนี่สุดยอดครับผม เอื้อบ ลากขึ้นมาเป็นยังไงขาดบ่ ขาดบ่ ขาดบ่ขาด ขาดบ่ขาดอยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่ขาดบ่ขาดเซียนเนิร์ดมองซิ่งเป็นยังไงงัดขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับผม สุดสุดครับผม เอา